มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวท.ปัตตานี FM 101 ค่ะ ดิฉันจิตาพันธ์ สุวรรณกุลนะคะ จากความช่วยเหลือจากใจของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานี เมื่อวานนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็มีการปล่อยคาราวานสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะ ไปยังพื้นที่อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้า 8 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ที่เรือนชบา จวนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นางพาตีเมาะ สะดียามูค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนคาราวานของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะ อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาสนะคะ เพื่อส่งสิ่งของบริจาคไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ จากใจของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งก็ส่งไปยังผู้ประสบภัยของพี่น้องชาวมูโนะนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ จริงๆ ก่อนหน้านี้เราก็ส่งกันไปบ้างแล้วนะคะ โดยเฉพาะอาหารสดพวกไข่ไก่นะคะ ที่มีการบริจาคเนี่ย ท่านผู้ว่าบอกว่าก็มีการนำรถไปส่งทุกๆ วันนะคะ แต่นี่คือเป็นล็อตใหญ่นะคะ ที่ส่งไปยังผู้ประสบภัยนะคะ เป็นของบริจาคที่จากใจของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยหลังจากเกิดเหตุนะคะ โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเองนะคะ ก็ได้เปิดจวนผู้ว่าตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะรินน้ำใจชาวปัตตานีสู่มูโนะนะคะ แล้วก็เชิญชวนชาวจังหวัดปัตตานีเนี่ยมาร่วมใจกันบริจาคสิ่งของเพื่อพี่น้องชาวมูโนะค่ะ โดยสามารถนำสิ่งของมาบริจาคได้ที่เรือนชบาจวนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งเราก็รับบริจาคมาตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ก็นำสิ่งของมาร่วมบริจาคกันเป็นจำนวนมากนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ นางพาตีเมาะ สะดียามูนะคะ ก็บอกว่า ทางจังหวัดปัตตานีนะคะ ได้นำสิ่งของส่งมอบไปยังผู้ประสบภัยที่มูโนะทุกวันนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเป็นล็อตสุดท้ายของการส่งมอบสิ่งของบริจาคจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานี ไปสู่ผู้ประสบภัยที่มูโนะค่ะ โดยการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะในครั้งนี้นะคะ ทางจังหวัดปัตตานีเองค่ะ ก็รับบริจาคเฉพาะสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเป็นเงินสดเนี่ย ก็ให้บริจาคตรงกับทางนราธิวาสเองเลยนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็มีการขอชะลอการรับบริจาคสิ่งของไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งของมีเพียงพอกับความต้องการแล้วค่ะ โดยจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็จะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนในด้านอื่นๆ ต่อไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูให้กับพี่น้องชาวมูโนะนะคะ แล้วก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวมูโนะนะคะ ให้กลับมาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็วค่ะ แล้วก็ยังต้องส่งกำลังใจนะคะ ให้สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกๆ ท่านนะคะ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในตอนนี้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมค่ะ ทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้นะคะ คุณแหวกิบลีบากาค่ะ นำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์ เพชรละมุน ดิฉันจิทาพันธ์ สุวรรณกุล ลาทุกท่านไปก่อนค่ะ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาเดิม 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกานะคะ ทาง สวท. ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวท. ปัตตานี FM 101 ค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปแล้ว มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ